ฮะ ได้แล้วโอ้โห ที่นี่ไหนอีกเนี่ย ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวภาคนี้ฮะเรามาเล่น map The Forgotten Book กันต่อนะฮะ ซึ่ง map นี้ฮะก็สร้างโดยช่างมันเถอะ ซึ่งแบบนี้ฮะก็คือเราจะต้องมาตามหาหนังสือทั้งหมด 4 หน้านะฮะ ตอนนี้เราได้ทั้งหมดแล้ว 2 หน้านะฮะ เราต้องตามหาอีก 2 หน้านะฮะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในป่าลึกนะฮะ ผมเพิ่งเห็นอะ resource pack สวยงามอะมันแบบเหมือนแบบเราอยู่ท่ามกลางป่าจริงๆนะดูดิมันแบบตรงนั้นเป็นภูเขาอะแล้วเราอยู่แบบ เป็นดินแดนแบบ อันลึกลับอะข้างบนมีอะไรอะ เฮ้ยข้างบนนั้นมีอะไรวะ ต้องไปส่อง ข้างบนนั้นมันคือแบบมันอลังการมากเลยฮะแบบเนี้ยนะฮะ มันทำให้เราต้องแบบอยากไปส่องมากเลย จะเอาโอกาสหน้าแล้วกันคือมันมีอะไรที่แบบมันลึกลับอยู่อีกเยอะมากฮะ โอเคฮะเรามาเริ่มจากตรงนี้แล้วกันฮะเราจะขึ้นไปยังไงคือในจาก part ก่อนนะฮะเราพยายามจะขึ้นไปยัง ดินแดนแห่งนี้แล้วแต่ก็ติดปัญหาตรงที่ว่าพื้นมันพังถล่มนะฮะเราไม่สามารถขึ้นไปตรงๆดีๆได้ฮะ ซึ่งเราจะต้องขึ้นมาจากเริ่มจากตรงนี้ แล้วก็ไปตรงโน้น ตรงนี้มีเถาวัลย์เหรอก็ไม่มีนี่หว่า แล้วมันให้เรามายืนตรงบล็อกนี้ทำ มะเขือเทศอะไร ปีนต้นไม้เหรอ ก็ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่อ่ะ ตัวนี้มีเถาวัลย์อยู่โอเคตัวนี้มีเถาวัลย์ชึบขึ้นไม่ได้ ตรงไหนมีปุ่มบ้าง ปุ่มอยู่ไหนบ้าง ตรงนี้มีปุ่มฮึบตรงนี้มีปุ่มโอเค ตามมาด้วยเถาวัลย์ตรงนี้อ่าฮะ แล้วไงต่อล่ะ เถาวัลย์ข้างๆตรงนี้อ่าฮะ ตรงนี้มีปุ่ม ขึ้นไปได้เลยโอเค วู้ผ่านไปได้1 step แล้วก็มีคนนอนแองแมงตัวนี้อีก1คน ทุบไป <laughs> ทุบไปมันหลอนทุบไป โอเคฮะตัวนี้มีก้อนหิน1ก้อน ตรงนี้ ไม่มีอะไรนะฮะ ตรงนี้มี ก้อนหินอีก1ก้อน ตรงนี้มีโครงกระดูกอยู่ตรงนี้ โอเคคือเขานอนตรง ตรงนี้ไม่มีอะไรตรงนี้ไม่มีอะไรตรงนี้ไม่มีอะไร โอเคขึ้นไปดูข้างบนตรงนี้ นี่เขามานอนเล่นอะไรตรงนี้เนี่ยเขาบูชายันแน่เลยฮะ กึบ กึบ กึบโอเคฮะตัวนี้มี pressure plate 1 2 3มีทั้งหมด3อันตัวนี้มีก้อนหินอยู่ตรงนี้แล้ว1อันนะฮะ งั้นเราก็ ไม่ใช่3ดิ1 2 3 4 4อันเลย งั้นตัวนี้เราก็เอาก้อนหินตรงนี้มาชึบ โอเคก้อนหินมาแล้วก็วาง ป๊อกตรงนี้ แล้วก็ <coughs> มันมีอีกก้อนหนึ่งตรงนี้อ่ะ ฮึบ ระหว่างเราถือก้อนหินเนี่ยเราจะเดินช้ามากฮะแล้วเราจะ ไม่สามารถกระโดดได้ด้วยเช่นกัน มันหนักฮะมันหนักอึ๊บโอเคแล้วเราก็เหยียบ pressure plate มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ อ๋อมันมีอะไรเกิดขึ้นฮะ โอเค อันดับแรกเลย ทุบอีโครงกระดูกออกไป <laughs> โอเคตรงนี้มีกล่องสามารถนั่นเชือกได้ มี pressure plate อันนี้คือก้อนหินนะฮะ อลังการมากเลยแบบเขาใส่ใจมากอะโอเคตรงนี้มี แล้วก็ตรงนี้มันคืออะไรอะ สีเหลืองๆนี่มันคืออะไรอะ มันเหมือนมันให้อารมณ์เหมือนแบบเป็นคานประตูอะไรสักอย่างอะนะ ตรงนี้มี pressure plate โอเคยิงได้ฮะ อึ๊บ โอเค ตรงนี้มี pressure plate ใช่ไหม มี pressure plate โอเค ข้างในนี้มีอะไรบ้างฮะ2ชึบชึบชึบ โอเคฮะข้างในนี้มีหิน ข้างในนี้มีหินอ่าฮะเรา เอามาวางไว้ตรง มันมี pressure plate 3อันนี่หว่า เฮ้ยแล้วหินอีกก้อนอยู่ไหน เนี่ยมันมี1 2 3ตรงประตูอีก1อันคือเราสามารถเหยียบ1อันได้ฮะโอเค pressure plate อีกอันอยู่ไหนโอเคตรงนี้1อันแล้ว จึงจึงจึง อ๋อ โอเคขอบคุณฮะ <coughs> สำลักเลย มันซ่อนแบบ โอเค โอเคถึงตาเราเหยียบปุ๊บ โอ้เมื่อกี้เห็นแบบไอ้เหลืองๆผมไม่รู้นะว่ามันคืออะไรแต่พอประตูมันมาพอมันเปิดมาปุ๊บมันก็ ไอ้เหลืองๆมันก็หายไป เราเอาก้อนหินไปด้วยได้ไหมอะ เผื่อมีประโยชน์ในอนาคตฮะ วางไว้ก่อน วางไว้ก่อน โอเค โอเคตรงนี้มีโครงกระดูก ไม่เกี่ยวอะไรกัน ด่านนี้เป็นยังไงเอ่ยไหนดูซิ โอเคตรงนี้มันมีมุม แล้วก็มีเถาวัลย์ตรงนี้เราปีนขึ้นมาตรงนี้ได้ตรงนี้มีก้อนหินอีกหนึ่งก้อนโอเค มี pressure plate ตรงไหนบ้าง สักครู่นะ เราขึ้นมาตรงนี้มีที่เหยียบ1อันตรงนี้2อัน3อันนะฮะงั้นเราก็ โอเคเราก็โยนขึ้นไปตรงนี้ โยนขึ้นไปก่อนฝากไว้ก่อน โอเคฝากไว้ฝากไว้ จึ๊บ ฮะ แล้วเราก็ขึ้น เอา หินวาง ตรงนี้1ก้อน แล้วเราก็โยน เฮ้ยหินหาย หินหาย จริงๆจริงๆอ่ะจุดประสงค์หลักของเขาอะคือเขาห้ามโยนหินนะฮะโอเคผมขอโทษ I'm sorry จักจี้หัวใจโอเค แต่เมื่อกี้เราเอาหินมาก้อนหนึ่งใช่ไหมงั้นมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะก็ มัน คือจริงๆแล้วถ้าแบบเขาทำมาแบบรองรับอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันก็น่าจะ จะพูดยังไงอะคือมันแบบในแต่ละด่านคือมันควรจะมีหินเท่าจำนวนใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะมีหินหลงเหลืออยู่เพราะว่าตอนแรกเราหินมาเกิน1ก้อนถูกต้องไหมฮะ งั้นในนี้มันก็น่าจะไม่มีหินนะ มันก็ต้องมีหินอยู่ที่ใดสักที่หนึ่งอะแหละอึ๊บ งึม งึมแงม มันต้องมีหินอยู่ที่ใดสักที่หนึ่งโอเคตรงนี้เรามาหยิบมาแล้ว1ก้อน ตรงนี้ก็อีก1ก้อน ฮึบโอเคตรงนี้อีก1ก้อนฮะ โยนข้ามไปก่อน โอเคนี่ไงกึ๊บ1ก้อน งับวางโอเคแล้วเราก็เหยียบตรงนี้1อันครบแล้ว แล้วเราก็สามารถเปิดประตูได้แล้วโอ้ยหลอน อารมณ์แบบ เป็นถ้ำแบบลึกลับมากอะ มันเป็นดินแดนชนิดไหนเนี่ยมีวงจรอย่างนี้ด้วย โอเค ตรงนี้มีปุ่มปีนได้ฮะ ตรงนี้อึ๊บ ฮึบ โอเคตรงนี้ปีนได้ฮะโอเค ปีนได้จริงหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ตก ฮึบ ฮึบยึบไม่ได้อ่ะ ฮะ อ่า ฮะอ่าฮะโอเค เย่ เย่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 อ่าฮะ แค่มาตรงนี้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 มันจะให้เราขึ้นไปไหนเนี่ยตรงนี้ขึ้นไปฮะขึ้นขึ้นขึ้นไปฮะขึ้นขึ้น ขึ้นไปขึ้นไป ยังไงต่อฮะ <laughs> เอาปุ่มตรงนี้มีโอเค ขึ้นตรงนี้ แล้วก็ติดหัว ทางไหนหรอ ทางไหนอ่ะ ปุ่มด้านนี้ไม่ใช่อ่ะ เราจะขึ้นไงเนี่ย ฮึ ฮึ มันไม่ใช่อ่ะ รูตรงนี้เหรอรูตรงนี้ก็ไม่ใช่ เราพลาดอะไรไปหรือเปล่า ไม่อ่ะเราจะต้องเดินไปข้างหน้าอย่างเดียว เราจะไม่มีการเดินย้อนหลังโอเคฮะเราขึ้นมาตรงนี้ ขึ้นมาตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้ แล้วมาตรงนี้มันก็ติดบล็อก ตรงนี้เอาใหม่นะข้างบนตรงนี้ ฮึบ มันติดบล็อก มันติดบล็อกแล้วทำไงต่อไปอ่ะฮือ ฮือ อายาชปาตาปาฮึบ มันติดบล็อกตรงนี้ใช่ไหมฮะงั้นเราก็ นี่ไง ฮะ ได้แล้วโอ้โห ที่นี่ไหนอีกเนี่ย สิ่งแรกทำฮะเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีของเราทุบโครงกระดูก แก้วแก้ว แตว แล้วเราค่อยมาแก้ปริศนากันต่อฮะว่าเราจะต้องทำยังไงกันชอบให้ ตรงนี้มี pressure plate อยู่หนึ่งอัน เหยียบเลยไม่ได้ เราต้องหาก้อนหินนะฮะ เราต้องไปปีนป่ายกันอีกแล้วโอเค เริ่มจากการปีนตรงนี้อึ๊บ มีขอบไต่ขอบอึ๊บมาตรงนี้กึบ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 มาตรงนี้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 อ่ะ เฮ้มาตรงนี้อึดขึ้นไปตรงนี้อ่าฮะ เย่เย่ นี่ไงก้อนหินโอเค คือตรงนี้เราโอเคเราก็หินวางไว้ข้างล่างตรงนี้ งับ แล้วตรงนี้ข้างบนตรงนั้นผมก็ว่ามันน่าจะมี pressure plate อีกแหละ คือเข้าใจไหมเราถือก้อนหินอยู่เราปีนป่ายไม่ได้เข้าใจป่ะฮะเพราะฉะนั้นเราก็คงต้องเอาก้อนหินมาวางไว้ข้างล่างตรงนี้แล้วเราก็ ปีนป่ายไปเหยียบ pressure plate เอานะฮะคือมันเรียกว่าอะไรไม่รู้อะนะแต่ผมจะเรียกมันว่า pressure plate แล้วกัน ตรงนี้เรากระโดดไปตรงนู้นเลยก็ได้เลยเนี่ยอึ๊บ อ่าฮะมาตรงนี้ตึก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 ตรงนี้ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ อ่าฮะตึ๊บ แล้วไงต่ออ่ะ ฮะ เฮ้โอ้โหคิดไม่ออก นึกไม่ออกกลับมาดูตรงนี้แป๊บหนึ่ง อ่ะฮึอ่ะฮะคือตรงเนี้ยเราปีนขึ้นไปไม่ได้แน่นอนเราปีนได้สิ้นสุดแค่ตรงนี้แหละ ตรงนี้ปีนได้ฮะตรงนี้ปีนได้ตรงนี้มีปุ่ม ฮึบตรงนี้มีปุ่ม ตรงนี้มีปุ่มอยู่อืดขึ้นไม่ได้ฮะฮึบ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  มีคนขึ้นไปนอนตรงนั้นด้วยสงสัยจะข้างบน ตรงนั้นอากาศน่าจะเย็นสบาย <laughs> แล้วผมจะไต่ยังไงอ่ะมัน ฮึบ มันวิ่งบนเถาวัลย์ไม่ได้อ่ะ หรือว่าวิ่งได้ ฮือ ฮือ ฮือฮือแต่ pressure plate อีกอันผมยังหามันไม่เจออะ <coughs> หรือว่าเจอ ไม่ใช่ โอ้นี่มีหินอีกก้อน ฮะ อ่ะฝากไว้ตรงนี้ก่อน ไม่แล้ว pressure plate มันอยู่ไหนล่ะ ปกติหาหินยากฮะ ครั้งนี้หา pressure plate หาไม่เจอ ดีดีทำดีทำดีทำดีแต่ทำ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 ดีแต่ทำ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 ดีทำทาดาดาดาทำดีตาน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 ตันตัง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 นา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 นั่น เฮ้ย <laughs> เออนี่ไง pressure plate อยู่นี่ โอเค ได้ pressure plate อยู่ตรงนี้ โอเคเจอแล้วโอเค งั้นเราก็ โยน เดี๋ยวเราโยนก้อนหินไว้ตรง นู้น ยึบ โอ้ มันเป็นไปไม่ได้อะ ฮึบ <laughs> ทำไงอะ คือเข้าใจไหมว่าเรามีความจำเป็นที่เราจะต้อง เอาอย่างนี้แล้วกันก่อนเราก็โยนไว้อย่างนี้ก่อน แล้วเราก็โยนไว้บนเถาวัลย์ มันโยนไม่ได้อ่ะดิ อยากกระโดดนะฮึ อย่างนี้ได้ไหมฮึบ ไม่ได้อ่ะ เอางี้แล้วกันอ่ะโยนไว้ตรงนี้ก่อนโยนไว้ตรงนี้ก่อนฮึบโยนไว้ตรงนี้ก่อนโอเคไหม โอ้ตรงนี้มันยังไม่ให้โยนเลย อาศัยความมั่วฮะหายไปไหนแล้วก้อนหินเรา ชิบเป่งแล้วก้อนหินหาย เอาก้อนหินอยู่ตรงนู้นโอเคแล้วเราก็ปีนมาตรงนี้ตึ๊ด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 มาตรงนี้ไต่มาตรงนี้ปื๊ดปื๊ดลงมาตรงนี้ปึ๊บ แล้วเราก็โยนไปตรงนี้ก่อน ชึบโยนไปตรงนี้ก่อน โอเคมันอยู่ตรงนั้นนะก้อนหินอยู่นั้นนะโอเคฮะแล้วเราก็กระโดดตรงนี้มาอีกรอบหนึ่ง จุ๊บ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 แล้วเราก็วางหินโจ๊ะ โอเคโจ๊กโซคูมาก อืดแล้วเราก็มาเหยียบตรงนี้ ปั๊บ ประตูจงเปิด ทาดา โอ้ เลเวลด่าน เลเวลด่านต่อไปฮะโอ้โห อะไรอีกแล้วเนี่ย โอ้โห อุ้ยมีโครงกระดูกมานอนไอ้แมงนี้ด้วย ออกไปหลอนเดี๋ยวหัวอยู่ตรงนู้นแล้วแขนขาอยู่ตรงนั้น โอเคฮะ โอเคข้างในนี้ทำอะไรได้บ้างเอ่ย รู้สึกเหมือนเห็นอะไรแปลกๆไม่ใช่ pressure plate ไม่ใช่ เราออกจากตรงนี้ยังไงเนี่ย สามารถข้างล่างตรงนี้ไม่มีอะไรหรอก เราตกมาเอง เราต้องปีนตรงนี้ต่อฮะไม่ โอเคแล้วก็มาตรงนี้อึ๊บ แล้วก็มาตรงนี้ ฮะใช่เปล่าวะ <laughs> ไม่ใช่ หรือใช่ มาตรงนี้แล้วขึ้นมาตรงนี้ คือเรากำลังจะไปไหนคือเรากำลังจะไปไหนคือเราจะขึ้นข้างบนใช่ไหม มันคงไม่ใช่ด้านนี้อ่ะลงไป reset ใหม่เริ่มใหม่ฮะเริ่มใหม่ เริ่มมาตรงนี้ใหม่ เริ่มแรกนั้น ตรงนี้มีเถาวัลย์อยู่เราไปเอาเถาวัลย์ไม่ได้ ลงตรงนู้นก็ไม่ได้ขึ้นตรงนี้ก็ไม่ได้งั้นก็ต้องมาด้านซ้ายตรงนี้กึ๊บ ตรงนี้ปีนไม่ได้นะฮะ ให้เราไปทางไหนได้บ้างวันนี้ มันก็ต้องลงมาด้านนี้ป่ะลงมาด้านนี้เสร็จแล้ว ก็มันต้องอะไรสักอย่าง อ่ะยูเทิร์นมาด้านนี้ ฮะ หาปุ่มฮะหาปุ่ม ปุ่มไม่มีมีปุ่มฮะนี่มีปุ่ม อึ๊บ ต้องวิ่งสิปะโท โอเคฮะเริ่มคืบหน้าฮะเริ่มคืบหน้าโอเคมีปุ่ม มาตรงนี้อืดจืบ ตรงนี้อืดวิ่งมาตรงนี้ตรงขอบตรงนี้มีปุ่มฮะวิ่งไปปึ๊บปึ๊บ สวยแล้ว สูงเกินไปฮึบจุ๊บ แล้วก็ตกลงมาข้างล่าง คือเราต้องอย่าขึ้นไปยืนบนปุ่มอะฮะเราต้องยืน step เดียวอะ โอ้โห ฮึบ ไอ้นี่ก็ไม่ขึ้นเลยปะโถ อะไรเนี่ยทำไมชีวิตมันช่างลำบากขนาดนี้ อ่ะอ้อมตรงนี้มาตรงนี้ อ่ะฮึ อ่ะแฮะอ่ะโฮอ่ะเฮฮะเฮเอ๊ะเป็นอย่างนี้อีกแล้ว อ่ะฮะไฮ ปุ่มอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ ปุ่มอยู่ระดับนี้ ถ้าเรามาตรงนี้กระโดดขึ้นไปปุ๊บ มันไม่ได้ครึ่งขั้นนะดิประเด็นคือมันไม่ยอมเกาะ มันยืนได้อย่างเดียวเหรอ <coughs> ยืนก็ยืนแล้วหาวิธีลงเอาอะอึ๊บได้แล้วโอ้โห โอเคแล้วขึ้นมาตรงนี้ปึ๊บขึ้นเถาวัลย์ไปป๊าดตรงนี้อ่ะฮะ ขึ้นมาตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้ เจอโครงกระดูกตรงนี้อีกแล้ว อ่ะแขนขากระเด็นกระดอนหมดนะ อ่ะขึ้นมาตรงนี้อึ๊บ ข้างบนตอนนั้นมีแผ่นโน้ตอยู่ฮะโน้ตอุดมแต้พาณิชย์ คนละโน้ต หาปุ่มหาไม่เจอขึ้นตรงไหนดีเอ่ยขึ้นตรงนี้มันก็เหมือนแบบให้มันให้เราขึ้นมาตรงนี้เพื่อแบบมาดูต่างหน้าว่าเฮ้ยโน้ตอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันไม่น่าจะง่ายขนาดนั้นหรอก มันน่าจะให้เรามาปีนป่ายอะไรสักตรงนี้อีกรอบหนึ่ง กระโดดไปก็ต้องระวังหินย้อยด้วย ตัวนี้ไปได้ไหมฮะตัวนี้ไปได้นะฮะอึ๊บโอเคแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ ฮะ แล้วก็มาตรงนี้ ฮะแล้วไปไหนต่อวะ <laughs> อ๋อโอเคมาตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็ไปต่อไม่ได้แล้ว เวรกรรม แล้วก็กลับไปที่เดิม แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ อะเด อะเด มาดูความเป็นไปได้หน่อยสิฮะว่าเราจะไปทางไหนได้บ้าง อาเฮฮาเฮ เฮ้ มันไม่ได้อะแหละมันไม่ยอมเกาะมันไม่ใช่บล็อกเต็มมันไม่เกาะให้เรา อุ้ยได้ด้วยเว้ย ได้ด้วยเว้ย
We were only able to read a few words. I rewrote them here. On the road after San Pedro, in the first area of the Hieronymus province, Kimelpahin, stand the ruins and remains of a significant culture.
We able to read the few words นะอยากอ่านเลย
These impressive and beautiful monuments were built with such skill and mastery that they could not possibly be the work of mere men. Further down, another inscription from the same author read, "Those who will cross the walls of Tzompantli will be trapped for eternity."
โอเคฮะตอนแรกผมก็กำลังงงอยู่ว่าเราจะออกไง ก็ออกทาง เนี่ยแหละเรามาทางไหนเราต้องกลับทางนั้นฮะ อึ๊บโอ้โหขอบคุณถาวรมากที่ทำให้เราติดปะโถปะถัง เสียเวลาไปอีกนิดนึงอึ๊บ โอเค ออกไปข้างนอกให้ได้ฮะภารกิจของเราคือต้องออกไปข้างนอกให้ได้ ฮึบ ฮะอ่าฮะมาตรงนี้ผมก็ว่าแล้วว่ามันจะมีปุ่มให้เราทำไมอ๋อเพื่อให้เราออกไปข้างนอกได้ฮึดโอเค มาทางไหนกลับทางนั้นฮะ ยาวเลยอะ วิ่งอีกไกลอะ อ้าวเรามาจากด้านไหนเนี่ย โอเคคือประตูมาจากด้านนี้ เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ เอาอย่าบอกนะว่าเราลงมาจากข้างบนอะ ไม่นะ แต่ก็เราก็ขึ้นได้แหละ มีปุ่มไหมอะ โอเคฮะมันมีปุ่ม เราต้องปีนป่ายเพื่อออกจากถ้ำ เดี๋ยว มันออกทางไหนได้บ้างมันออกทางนี้นี่หว่า จึ๊บโอเค ปะโถ เฮ้ <laughs> อะไรของเราเนี่ยโอเคปีนขึ้นไปตรงนี้อึ๊บ ปึ๊บ โอเคเกาะตรงนี้ได้แล้วโอเคปีนออกจากถ้ำฮะอึดฮึด อะไรเนี่ย what the mail เฮ้ เฮ้อะ what the mail เหมียวแมวแมวมือโมมามามา เอาไงก็เอาเฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้ โดดออกมาไกลเกิน เอาเข้าไปชีวิตอาจจะมึนหัวนิดนึงฮะผมก็เริ่มมึนแล้วเหมือนกันฮะโอเคเฮ้ จ้า ปะจ้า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 แปะแปะแปะมันมีปัญหาเอ้าไปกดตัวอีก อะไรของเราเนี่ย เฮ้ยทำไมแค่นี้โดดไม่ได้ ฮึ อืม ฮึ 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 อึด ฮึด ขึ้นสิโฟย ฮึ อึด มันติดอะไรเนี่ย มันไม่มีทางอื่นที่ดีกว่านี้แล้วเหรอ ฮะฮัลโหล ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเสมอไหร่ ฮึ อ่ะ อย่าลงนะ ขอร้อง อึด ฮึด โอ้โหได้แล้วน้ำตาแทบจะไหล โหน้ำตาแทบไหลอ่ะ โหเดินกลับกันไกลเลยฮะ ทางไหนอีกอะ อ๋อมันมีเถาวัลย์มาให้แล้ว เอิม เอาละสิฮะ เอาละ เถาวัลย์สั้นอะปีไม่ถึงอะ เตี้ย ฮะ อ๋อมีกล่องตกมาด้วย โอเคฮะมันบั๊กผมขออนุญาตวางนะฮะ บั๊กนะฮะบั๊ก โอเคฮะคือมันมายังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ โอเคผมปรับเป็น game mode adventure เหมือนเดิมนะฮะ มันบั๊กมันเข้าตัวผมโอเค ได้มาแล้วอีกหนึ่งอันนะฮะ เหลืออีกแค่เพียงหนึ่งหน้านั้นหน้า3โอเค3 2 3 3 14โอเคฮะเหลืออีกแค่เพียงหนึ่งหน้าเราก็จะจบสำหรับเกมนี้แล้วนะฮะสำหรับแบบนี้นะฮะ โอเคขอบคุณที่ติดตามชมฮะสำหรับแบบ The Forgotten Books นะฮะแล้วเจอกันใหม่ในภายภาคหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย โอเคฮะผมเพิ่งรู้ฮะว่าเนี่ยมันคือปุ่ม แล้วตอนนี้ผมก็พอเดาได้ละมั้งนะอุ๊ย คือมันต้อง reset คือตอนแรกผมก็มองอยู่